โฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสาติ
ไหว้ก่อนไหว้ก่อน
เอสัง
พันเตสุจิราปารินิพุตัมปีตังภควันตังสรณังคัจฉามิ
ธัมมันจะภิกขุสังคัญจะอุบาสกังอุบาสิกังมังสังโฆกาเลตุอาชตะเคปานุเปตังสรณังกตังข้าแต่ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอถึงซึ่งคุณพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานดีแล้วกับทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่นับถือจะไม่ถือสิ่งอื่น ขอให้ท่านผู้เจริญจงทรงจำไว้ว่าข้าพเจ้าทั้งหลายนี้ ขอมอบกายถวายชีวิตฝากฝังไว้ในคุณพระพุทธศาสนา ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีวันนี้เป็นต้นตราบจนชั่วชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายนี้แล
รัตนัตเยปมาเทนะ
ทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตตุโนพันเต สังเคปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตตุโนพันเต
อาจาริเยปมาเทนะทวารต
เยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตตุโนพันเต
มาตาปิตเร
ปฏิมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตตุโนพันเต
กรรมชั่ว
ใดที่เป็นบาปอกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ประมาทพลาดพลั้งได้ล่วงเกิน
ในคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ในคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์
สามีภรรยาปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในสถานที่แห่งนี้
พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีพระแม่คงคามหานาที เจ้าบ้านผ่านเมืองเจ้าภูเจ้าผาเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึง
ภูมิเทวดารุกขเทวดาอากาศเทวดาเทวดาฟ้าดิน
อินพรหมยมยักษ์พญานาคคนธรรพ์พญายมราชท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นายนิรยบาลพลังเหนือโลกเหนือจักรวาลหากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินด้วยกายวาจาใจทั้งต่อหน้าและรับหลังจำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดี ทั้งที่มีเจตนาหรือหาเจตนาไม่ได้ขอให้ท่านผู้มีพระคุณที่เคารพนับถือดัง